ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์นะครับวันนี้วันเกิดน้องเจ๋งเป้งนะครับวันย้อนหลังวันเกิดวันนี้สุดหล่อสุดปังนะครับเจ๋งเป้งขอ สุดยอดนะวันนี้อวยพรน้องเจ๋งเป้งด้วยนะฮะ สวัสดียักษ์น้อยไรยักษ์ใหญ่ ยักษ์เล็กยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่
บังดูสองคนผมสิมานะครับ
มีแต่พูดมันหมานนั่นเหรอ
โอ้ยบ่ได้อาบ
มีแต่เอ้า มีแต่พูดมันหมานนะวันนี้ เนี่ยนะฮะ พระเอกน้อยหอยสังเข้ากับหมานครับมื้อนี้
นะครับแม่แตนนะครับ แล้วก็น้องสาวสารคามเด้อนะครับส่งกำลังใจมาให้นะครับ
พี่วรชัย พี่วรชัยก็หมานพี่น้องก้อง
มื้อนี้เฮาเรียนอยู่ที่บ้าน
วัดศรี
น้องอีมันเหรอ บ้านวัดอีมัน
บ้านน้องอีหมัน
น้องอีมัน
<laughs> นะฮะอันนี้พระเอกคำแคนก็หมานคือเก่านะครับคุณแม่ขอบคุณหลายๆเอ้าล่วงลูก
เอ้า โมแมนตัวนี้ แม่นุชบ่ ครับ
ครับพระเอกคำแคนพระเอกจากเมืองหมอแคน <laughs> จากเมืองขอนแก่นคำแคนนัตภูมินะครับ ไปถอยรถป้ายแดงมาแล้วนะเฮ้ยป้ายแดงคือป้าย แดงคือป้ายดำฮะ
ซื้อต่อมือเพิ่นเลยครับ
อ๋อซื้อต่อมือ
แม่นครับเพิ่นบ่ได้ใส่เพิ่นเลยมาขายต่อ
อ๋อเพิ่นจอดไว้ซื่อ
แม่นครับเป็นรถตำรวจครับเจ้า
อ๋อเป็นรถตำรวจ
แม่นครับ
นะครับ ก็ดีใจกับคำแคนด้วยนะครับได้รถ
ครับ
พาหนะที่พาไปหันมานี่ไปล่ำมาอีหยัง
เพิ่นมาเพิ่นเป็นตุ๊กตาหน้ารถมานะเรียกว่าตุ๊กตาหน้ารถกะสิตัวใหญ่เพิ่นบ่เอาขึ้นรถดอก
ตุ๊กตาน่ะเป็นตะเปลืองเบาะเนาะ
อืม
<laughs> เป็นตะเปลืองเบาะให้ป่ะ เป็นตะเปลืองเบาะเขาให้ไปนั่งเจ๊สวย <laughs> นะครับพระเอกคำแคนก็สุดปังนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดของ
น้องสวยเอง
เจ๋งเป้งด้วยนะครับ ย้อนหลังวันเกิดมื้อนี้พ่อแม่ FC น้องเจ๋งเป้งก็มาให้กำลังใจกันแบบล้นหลามเป็นอย่างนะ <laughs> นะฮะ นี่ พระเอกคำแคนนะครับพระเอกรูปหล่อใจดียิ้มหวานฟอสกิตชัยก็เหมือนกันนะครับวันนี้ ก็สุดปังเหมือนเดิมนะฮะ มื้อนี้ บ้านฮักน้องเจ๋งเป้งก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากนะฮะพี่น้อง โอ้ อันนี้ ครับก็ยินดีด้วยนะครับน้องเจ๋งเป้งเป็นวันเกิดเนาะวันเกิดย้อนหลังวันเกิดน้องเจ๋งเป้งนะครับ แม่ฮักมาให้กำลังแรงใจกันล้นหลามเลยวันนี้ครับหน้าเวที ทีมงาน จาก มาจากระเบียบวาทศิลป์นะครับ ที่เพิ่นเคยอยู่มาก่อน กับพี่ท็อปธนาชัยเฮียฮอตดี้นะครับวันนี้ก็สุดปังเลยนะครับน้องเจ๋งเป้ง
เอาสองแม่ คือ
อันนั้นติดต่อจากไสครับ
Happy Birthday เจ๋งเป้ง จากมาดามแจ๋วฮังการีนะฮะ มาดามแจ๋วฮังการีมอบมานะ
เออมันติดนั่นแหละ
แล้วก็แม่ฮักบ้านฮักน้องเจ๋งเป้ง นะครับบ้านฮัก
มาทางนี้ใช่ ของเพิ่น
นี่นะครับ พี่น้องเฮาที่ติดตามทางช่อง ทางเพจของวงก็ดีหรือว่าทางช่องของศิลปินทุกๆช่องก็ดีนะครับวันนี้ก็ น้องเจ๋งเป้งก็ได้รับมาลัยแล้วก็ได้รับรางวัลน้ำใจจากพ่อๆแม่ๆที่ส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วเขาก่อนแม่นล่ะ แจกที่ไหน
เนี่ย
เปลี่ยนสูตรเยอะ พากันป่าเปลี่ยนสูตรมาลิงตึงตัง
ครับ
สิไปเอาขนม ทำไมไม่ให้คนแจก คนสูงหรืออะไรสูง เอาสูงกว่านี้ ไม่น้อยมาเพื่อให้ลูกในทั้งนี้ต้นหลายแต่เพิ่งกลาง เดี๋ยวเอาไปหน่อยก็ ค่อยค่อยกลางออกทีละที
ถ่ายออก เอาเครื่องตัวได้ว่าถ่าย ออกไปอีก เอาออกไปอีกเด้อ
นี่นะครับโอ้มีไฟแวบๆผม มีไฟแวบๆวับๆด้วยนะฮะ
แล้วขอบคุณค่ะ
Happy Birthday นะครับ Happy Birthday น้องเจ๋งเป้งนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับพ่อๆแม่ๆแล้วก็ บ้านฮักบ้านน้องเจ๋งเป้งก็นำขนม ของกินนะครับขนมนำ อัดลม มาฝากทีมงานด้วยนะครับใครที่ อยากได้เดี๋ยวต้องมาต่อคิวนะครับมาต่อคิวรับตรงนี้นะครับนี่น้องเจ๋งเป้ง โอ้นะฮะ อันนี้ซื้อของซื้อขนมซื้อนมซื้อน้ำมาแจกทีมงานนะครับ มื่อนี้เป็นย้อนหลังวันเกิดของเราเนาะพระเอกเจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือ ครับพี่น้องเฮาสำหรับมื้อนี้เราก็ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากเต้ยลาเสร็จวันนี้ที่ บ้านน้องอีมุนติ <laughs> วัดศรีวิชัยอำเภอ วาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ หลังจากนี้เขาก็สิพักแรมอีก6 มื้อครับพี่น้อง ก็จะมีอีกครั้งหนึ่งก็วันที่10ที่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่11ก็อยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผู้ใดอยู่ไกลก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจทีมงานเฮานำนะครับพี่น้อง วันนี้ก็เก็บบรรยากาศ หลังเต้ยลาเสร็จมาฝากเช่นเคยนะครับ ทางช่องน้อยๆช่องนี้นะครับ ช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์พี่น้องเฮา ที่ติดตามรับชมที่ เป็น FC ติดตามประจำตลอดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นำแน่ก็แล้วกันพี่น้องที่อยู่ มุมใดแก่ใดก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศ อยู่มุมไหนของโลกที่ติดตามรับชม ทางช่องนี้นะครับ ฝากนำพี่น้องเฮานะครับ สำหรับเช้านี้ พ่อพญาก็ บ่ได้ฮอดป่นนะครับ ก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้าน พักหลายวันนะครับกลับบ้านพระเอกคำแคนมันก็ไปเปลี่ยนชุด พุ่นล่ะขึ้นไปทั้งพุ่นล่ะคุณแม่เอ้ยนะครับ แต่มันอยู่สูงให้ อยู่สูงมานี่เป็นพากันขึ้นยากลงยากเนาะ <laughs> บางเนี่ยมาอยู่เทิงรถอยู่
ทั้งถือหมวก
เจ๊สวยจะได้ไปขึ้นได้ เจ๊สวยจะได้ขึ้นไปได้
นี่แหละตุ๊กตาหน้ารถคันนี้แหละ
ตุ๊กตาหน้ารถติบ่เนี่ย ตกลงกลับนำคำแคนมันมามื้อนี่สวย
บอกค่ะ
แล้วกลับยังไงอ่ะ
เอาขึ้นบินค่ะ
ขึ้นเครื่องบิน โอ้ยเครื่องบินมันสิบินขึ้น <laughs> เครื่องบินมันสิบินขึ้น <laughs> เอาตุ๊กตาหน้ารถพระเอกคำแคนนะครับนางเอกสวยของเรา สวย อ้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ นะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจ นะครับ บรรยากาศ สำหรับพี่ๆทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังก็เก็บของกลับสำนักงานนะครับ ศิลปินก็แยกย้ายไปบ้านใครบ้านมันเพราะว่าพักหลายวันนะครับ กะจังสีกลับเข้าสำนักงานอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ